สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training การเรียนรู้การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันนะครับสำหรับการรับข้อมูลในภาษา C ฟังก์ชันสำหรับการรับข้อมูลนะครับหรือว่า input function นะครับเมื่อเราทำการติดตั้งโปรแกรมลงไปแล้วนะครับ โปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์นะครับซึ่งจะทำการควบคุม ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งสามารถที่จะ สรุปเป็นไดอะแกรมการทำงานต่างๆ ได้ดังนี้นะครับซอฟต์แวร์ที่เราทำการติดตั้งให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับทำการควบคุมหน่วยประมวลผลหรือว่า processor นะครับ หรือว่า ซี พี ยู โดยที่ ซี พี ยู ครับก็จะทำการประมวลผลตามที่เราทำการเขียนโปรแกรมนะครับอาจจะมีการติดต่อกับอุปกรณ์เก็บข้อมูลอย่างพวก Hard Disk Drive เป็นต้นนะครับ คราวนี้ครับเมื่อเราต้องการที่จะรับข้อมูลจากในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดก็จะจัดเป็นอุปกรณ์ที่ สำหรับการนำเอาข้อมูลนะครับเข้าไปในการประมวลผลของ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ก่อนที่การประมวลผลหรือว่า processor นั้นจะทำการประมวลผลตามความต้องการของโปรแกรมนะครับและทำการแสดงผลลัพธ์ออกไปยังอุปกรณ์แสดงผลนั่นเอง นะครับสำหรับภาษา C ครับก็มีการพัฒนาในส่วนของ Library นะครับสำหรับที่จะให้ ทำงานกับคีย์บอร์ดเพื่อที่จะรับข้อมูลจากอุปกรณ์ที่นำเข้าข้อมูลนะครับหรือว่า input device ต่างๆ ซึ่งในที่นี้เราจะมาทำความรู้จักกับฟังก์ชันของการรับข้อมูลหรือว่า input function นั่นเอง ฟังก์ชันสำหรับการรับข้อมูลพื้นฐานนะครับของภาษา C ก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดนะครับในที่นี้ก็จะทำความรู้จักกับฟังก์ชันที่ชื่อว่า scanf นะครับ ฟังก์ชัน getchar นะครับ ฟังก์ชัน getch ฟังก์ชัน getc และฟังก์ชัน get นะครับ เรามาทำความรู้จักกับฟังก์ชันตัวแรกนะครับ ซึ่งภาษา C ก็มีการพัฒนา คำสั่งนะครับ หรือว่าฟังก์ชันไว้ให้เราใช้งาน ในที่นี้ก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า scanf นะครับ scanf แล้วก็เครื่องหมายนะครับ วงเล็บปิด ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดครับ เข้าไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ โดยเราจะมีการสร้างตัวแปรที่กำหนดไว้ สามารถที่จะ รับข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ เลขทศนิยม หรือว่าตัวเลขอักขระตัวเดียว หรือว่าข้อความก็ได้นะครับ รูปแบบการใช้งานในส่วนของฟังก์ชัน เราก็จะพิมพ์คำสั่งนะครับ ลงไปใน compiler ของ Dev C++ ก็คือ scanf นะครับ วงเล็บในที่นี้นะครับ ก็จะมีส่วนของการทำงานอยู่ สอง อย่าง นะครับ ก็คือในส่วนของ control string กับ argument list นะครับ โดยที่ control string ครับก็คือรหัส รูปแบบข้อมูลนะครับ หรือว่า format code โดยการเขียน control string ก็อยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote นั่นเอง argument list ครับก็คือชื่อตัวแปรที่ใช้ในการเก็บข้อมูลครับ ซึ่งก็จะใช้เครื่องหมาย ampersand นะครับนำหน้าชื่อตัวแปร ยกเว้นตัวแปรชนิด string ที่จะไม่ต้องมี Ampersand นะครับ หรือว่าเครื่องหมาย and ตัวนี้นะครับ ถ้ามีการกำหนดตัวแปรมากกว่า หนึ่ง ตัวก็ใช้คอมมานะครับคั่นในแต่ระหว่างตัวแปรได้ เพราะฉะนั้น scanf สามารถที่จะรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดแล้วเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเรียกใช้ตัวแปรต่างๆ มาทำการประมวลผลนั่นเองนะครับ นี่คือพื้นฐานการทำงานของฟังก์ชัน scanf ซึ่งเป็นฟังก์ชันสำหรับการนำข้อมูลนะครับเข้ามาให้กับตัวคอมพิวเตอร์ประมวลผลนะครับด้วยการทำงานของภาษา C โดยที่นะครับในส่วนของ argument list นะครับก็สามารถที่จะใช้งานกับตัวแปรได้มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ เราอาจจะสามารถที่จะให้รับข้อมูลมาประมวลผลหลาย ๆ ตัวแปรนะครับ ก็ใช้คอมมาคั่นแต่ระหว่างตัวแปรนั่นเอง คราวนี้ครับเมื่อเราทำงานกับฟังก์ชัน หรือว่าคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลนะครับ หรือว่า input function ของภาษา C ก็จะมีตาราง format code นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ใช้ในการกำหนดประเภทของข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลที่รับเข้าไปสู่ตัวแปรนั้นเป็นข้อมูลที่เป็นลักษณะไหน หรือว่าต้องการที่จะทำงานกับข้อมูลประเภทไหน ภาษา C ก็มีรหัสนะครับ หรือว่า format code ตัวนี้นะครับสำหรับใช้กับข้อมูลประเภทต่างๆ นั่นเองนะครับ เรามาดู format code ที่ใช้ในฟังก์ชันของ scanf นะครับ ตัวแรกครับก็คือ percent c นะครับ percent c ก็จะใช้กับข้อมูลที่เป็นชนิดอักขระตัวเดียวนะครับ หรือว่า single character ในเรื่องของนะครับข้อมูลประเภทต่างๆ เราสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ในรูปแบบของการทำงานที่เป็นตัวแปรนะครับของภาษา C ซึ่งภาษา C ก็จะมีการจำแนกตัวแปรออกเป็นประเภทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรที่เป็นอักขระ ตัวแปรที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม ตัวแปรที่เป็นจำนวนเลขทศนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน scanf ก็จะทำงานสัมพันธ์กับตัวแปรต่างๆนะครับ โดยที่ก็จะมี format ให้ทำงานกับประเภทของตัวแปรนั้นๆนั่นเอง เรามาดู format code ตัวต่อมาครับ ก็คือ percent d ก็จะใช้กับข้อมูลที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ หรือ integer โดยจะใช้กับตัวเลขที่เป็นฐาน สิบ นะครับ format code ตัวต่อมาครับก็คือ percent e ก็จะใช้ข้อมูลใช้กับข้อมูลชนิดที่เป็นทศนิยมนะครับ percent f และ percent lf นะครับ ก็ใช้กับข้อมูลที่เป็น float และ double นะครับ ตามลำดับ percent g ก็จะใช้กับข้อมูลชนิดที่เป็น float นะครับ percent h ก็จะใช้กับข้อมูลชนิดที่เป็น short integer percent l ก็จะใช้กับข้อมูลที่เป็นชนิด integer นะครับ โดยจะใช้กับตัวเลขฐาน แปด ฐาน สิบ และฐาน สิบหก percent o ครับ ก็จะใช้กับข้อมูลชนิดที่เป็น integer โดยสามารถที่ใช้กับตัวเลขฐาน แปด นะครับ percent u ก็จะใช้กับข้อมูลชนิดที่เป็น unsigned integer โดยจะใช้ตัวเลขฐาน สิบ นะครับ percent x ก็จะใช้กับข้อมูลชนิด integer โดยสามารถที่ใช้กับตัวเลขฐาน สิบหก เท่านั้น และ percent s นะครับ ก็คือใช้กับข้อมูลชนิด string นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าภาษา C ก็จะมีวิธีการจำแนกนะครับ ประเภทของข้อมูลในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่ให้เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่จะรับข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะนำไปประมวลผล หรือฟังก์ชันที่จะใช้ในการแสดงผลออกไปทางจอภาพนะครับ ก็จะมี ตารางในลักษณะอย่างนี้ก็คือจะต้องมี format code กำกับนะครับในการทำงานกับฟังก์ชัน ต่างๆ ซึ่งก็เป็น กระบวนการเริ่มต้นในยุคแรกๆของการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ซึ่งการเรียนรู้ภาษา C จะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้พื้นฐานของการเขียนโปรแกรม แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ไปใช้ในภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้ครับการเรียนรู้ในส่วนของฟังก์ชัน scanf นะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันในการรับข้อมูล นะครับก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปดูตัวอย่างนะครับ ว่าวิธีการเขียนโปรแกรมรวมทั้งการกำหนดรูปแบบของ scanf เพื่อที่จะรับข้อมูลไปเก็บไว้ในตัวแปรก่อนที่จะนำไปประมวลผลนั้นจะมีลักษณะตัวอย่างอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ